สวัสดีครับ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ผมชื่อนายสราวุธ มากสุวรรณ อยู่บ้านเลขที่ 106/9 หมู่ 2 ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ผมได้รับจากที่ข้างเคียง บ้านเลขที่ 106/35 <coughs> ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวบ้านห่างไปประมาณ 30 เมตร ได้เอางานสเตนเลสมาทำ ทำให้เกิดเสียงดังรบกวน สร้างความรำคาญเป็นอย่างมาก ดังเสียงที่ท่านได้ยินอยู่อย่างเงี้ย ผมจะได้ยินตลอดเวลาที่เขาทำงาน หนักเบาก็แล้วแต่งานของเขา ผมเคยร้องเรียนไปแล้วที่ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เมื่อเลขที่ร้องเรียน 660/2562 วันที่ 30 กันยายน 2562 ซึ่งทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็มีจดหมายตอบกลับมา จะให้เขาทำด้วยความระมัดระวัง แต่นี่เขาประมาณเดือนที่แล้วเนี่ย 2 อาทิตย์เต็มๆที่ผมโดน และก็ 2-3 วันก็มาทำที 2-3 วันก็มาทำที ผมเดือดร้อนมาก และยังทำในเวลากลางคืนอีกด้วย เสียงดังตามคลิปที่ผมได้อัดเสียงไว้ และผมก็ได้โทรไปร้องเรียนเมื่อวันที่ 8 กันยายน 64 เวลาบ่าย 2 คุยกับเจ้าหน้าที่ 10 นาที สิ่งที่ผมได้รับความเดือดร้อนคือ เรื่องเสียงเนี่ยครับ แล้วก็มีเริ่มจะเปิดเพลงบ้าง รบกวนมาก เสียงดังตึบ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  นอนไม่ได้เลยแต่เวลากลางวัน หรือจะดูทีวีก็ไม่รู้เรื่อง พักผ่อนไม่ได้เลย เดือดร้อนจริงๆครับ เจ้าหน้าที่ ถามว่าบ้านข้างๆโรงงานเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนเหรอ เป็นพวกทำงานสเตนเลสเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยเขามาเช่าอยู่เขาไม่เดือดร้อนหรอกครับผมเนี่ยเสียงมันเข้าบ้านผมเต็มๆเลย ประตูโรงงานมันตรงกับบ้านผมเลยเนี่ย ห่างไปประมาณ30 เมตรเนี่ยครับ ผมขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับ ผมเดือดร้อนมากเลย จะไปหลบตรงไหนก็ไม่ได้ในบ้านผมเพราะมันดัง ดังมาก ถ้าเลยบ้านข้างๆผม 106/22 ไปเนี่ยเดินเลยหน้าบ้านไปหน่อยก็ เสียงก็เบาลงเยอะเลย แต่แนวหน้าบ้านผม ในบ้านผม บริเวณรอบบ้านและในตัวบ้านผมที่ผมยืนอยู่นี้ เสียงดังแบบนี้ครับ ผมเดือดร้อนมาก เดือดร้อนมากเดือดร้อนน้อยก็แล้วแต่งานที่เขาทำ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขัดหรือเขาทำอะไร แต่เสียงมันดังแบบนี้ครับ ผมเดือดร้อนจริงๆ คือผมเข้าใจนะครับว่างานเขาอะ เขาทำมาหากิน แต่กิจการงานบางอย่างมันก็ไม่ควรจะมาอยู่ในบริเวณที่อยู่อาศัยหรือใกล้บ้านคนอื่น เนี่ยทั้งวันเนี่ยวันเนี้ยแน่ๆเลย ก็มีหยุดเป็น ตอนเขาไม่ทำแป๊บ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 แล้วเดี๋ยวก็ดังแบบนี้ครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ได้เนี่ยมาหาผมที่บ้านเลยก็ได้ครับ ผมจะได้ชี้ว่าเสียงมันมายังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นงานของเขาหรือเขาให้คนอื่น เข้ามารับทำเป็นจ็อบๆไป เดือดร้อนมากครับ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยเหอะ บ้านอื่นก็คงได้ยินแต่คงไม่เท่ากับบ้านผมบ้านผมมันตรงๆเต็มๆเลย เนี่ยครับเสียง ให้เขาออกไปทำที่อื่นนะครับ อย่างนี้มันไม่ไหวจริงๆ ผมเดือดร้อนมาก ขอบคุณนะครับ เจ้าหน้าที่ที่รับฟังปัญหาผม โปรดให้การช่วยเหลือผมด้วยครับ